ซึ่งเราจะแบ่งห้องออกมาเป็นทางเข้าของบุคลากรกับทางเข้าของผู้ป่วยนะฮะจะอยู่คนละทางกันนะครับ ทางเข้าบุคลากรมาทางนี้จะผ่านห้องเปลี่ยนชุดอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมีระบบหมุนเวียนอากาศตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยเข้ามาในห้องนี้ ส่วนผู้ป่วยจะเข้ามาจากทางนี้ อยู่ในช่วงใต้ลมนะฮะใต้ลม ทางนี้จะเป็นเหนือลมนะมาที่นี่อากาศทั้งหมดจะถูกดูดจากจะป้อนจากข้างนอกเข้ามาที่นี่ เข้ามาที่ห้องเปลี่ยนชุดแล้วก็มาที่ห้องตรวจ จากด้านหน้าไปที่ด้านหลังผ่านตัว HEPA filter 2 ชิ้นนะครับ ทีนี้ในกรณีที่ผู้ป่วย แค่ตรวจเฉยๆไม่มีการเก็บเชื้อเราก็จะมาให้ผู้ป่วยมานั่งตรงนี้มีการต้องเก็บเชื้อก็จะเข้ามาที่ห้องที่2ตรงนี้จะเป็นช่องหน้าต่างเล็กๆนะฮะโดยเราจะปิดช่องลมที่ช่องนี้เพื่อให้อากาศทั้งหมดผ่านมาที่ตัวนี้ลมจะแรงมากประมาณพอปิดปั๊บตรงนี้จะประมาณ400ฟุตต่อนาที ซึ่ง สามารถที่จะป้องกัน เหตุการณ์ที่ผู้ป่วยไอหรือจาม นะฮะ <coughs> ละอองทั้งหลายที่ออกมาจะไม่สามารถย้อนออกมาที่ทางนี้ได้แล้วก็มาผ่าน HEPA filter ห้องนี้จะเป็นห้องกรองและฆ่าเชื้อมี HEPA filter แล้วก็มีระบบ UV Photocatalyst นะฆ่าเชื้อก่อนที่จะปล่อยออกไปทางหลังคา ซึ่งระบบมันจะทำงานแบบนี้ นะครับเนี่ยห้องเปลี่ยนชุดห้องอะไรพวกนี้นะครับจะมีแอร์อยู่ข้างบน อากาศที่ผ่านแอร์แล้วจะมาป้อนเข้าที่ห้องตรวจนะฮะห้องตรวจแล้วก็มานี่แล้วก็ดูดผ่าน ชุด HEPA filter แล้วก็มี UV ฆ่าเชื้อแล้วก็ปล่อยออก อากาศตรงนี้ จะเป็นอากาศที่สะอาดปลอดจากเชื้อ ไม่มีเชื้อแน่นอน ครับพอเข้ามาปุ๊บให้เราเปิดข้างนอกก็ได้นะไม่จำเป็นต้องอยู่ข้างในนะครับ กดตัวนี้ ปุ่มที่เป็นปุ่ม on off นะครับกดปุ่ม on off ปั๊บ ระบบมันจะเริ่มทำงาน นะฮะระบบมันจะขึ้น เนี่ยตรงนี้เป็น EP นะครับ แล้วก็ตัวระบบทั้งหมดจะเริ่มทำงานนะครับนะพร้อมกับแอร์ด้วย ถ้าเราตั้งไว้ครั้งสุดท้ายมันเปิดอยู่เปิดปั๊บมันทำงานเลย นะแต่ถ้าครั้งสุดท้ายเราไปปิดมันเราก็ต้องเปิดใหม่ นะครับทีนี้ ถ้าเราจะปิด พอเสร็จงานแต่ละวันแล้วใช่ไหมครับเราก็มากด O3 นะ กด O3 เนี่ยพอกด O3 ปุ๊บมันจะขึ้น 0.0 เห็นไหมครับ 0.0 เราก็มาตั้งเวลาว่าเราจะอบนานเท่าไหร่กดลูกศรขึ้น นะ เดี๋ยวนะ 0.5 1นะ1ชั่วโมง นะครับแล้วก็มากด O3 อีกทีหนึ่ง กดตรงเขียวๆนะ กด O3 อีกทีหนึ่ง นับถอยหลัง99วินาทีเรามีเวลา90กว่าวินาทีที่จะออกข้างนอก แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจ เกิดมันกำลังทำงานอยู่ นะถ้าเราเปลี่ยนใจเรากด EP มันกลับไปทำงานอย่างเดิมโอโซนตัด นะครับ